สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้นะพี่น้องจะพามาดูกล้วย น้ำว้าที่เรา ทำการตัดหวีตัดเครือไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ขุดหน่อออกจนหมดแล้วนะครับ กล้วยเนี่ยพี่น้อง เง่าเขาเนี่ยอย่าทิ้งนะครับกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่มหัศจรรย์มากนะครับถึงแม้ว่าเราจะขุดหน่อหมดแล้วเนี่ย ถ้าเง่าเขายังอยู่เนี่ยเขาก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆ สาเหตุเพราะว่ากล้วยเนี่ยเง่าเขานะครับเง่าเขา เนี่ย สังเกตนะครับใบเนี่ยเขาจะเริ่มห่อจากเง่า แต่ละใบแต่ละใบของกล้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพืชชนิดอื่น หนึ่งก้านใบก็จะมีหนึ่งตาดอกจะมีหนึ่งตาเขาเรียกว่า คู่ใบหนึ่งตาใบ ที่จะแตกออกมาเป็นกิ่งใหม่นะครับกล้วยก็เหมือนกัน หนึ่งใบเนี่ยหมายถึงว่าที่เง่าเขาเนี่ย จะมีตาใบอยู่หนึ่งตา ที่จะแตกมาเป็นต้นใหม่นะครับถ้ามีสองใบก็จะหมายถึงสองตาแต่มันจะอยู่ตรงเนี้ยพี่น้อง เนี่ยครับถ้าเราลอกออกเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยฮะ ให้ดูใกล้ๆนะครับพี่น้องครับกล้วยเราเนี่ย หนึ่งเง่าเนี่ยครับหนึ่งก้านใบเนี่ยมันจะมีหนึ่งตานะครับ พอลอกนี้ออกปุ๊บ เนี่ย นะครับอันนี้ให้ดูใกล้ๆ เนี่ย มันจะมีอยู่ทุกเง่าไหมครับเห็นไหมพี่น้องนี่ตาที่สองกำลังออกมาเง่าหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็ กำลังจะออกมาเห็นไหมครับ เนี่ยนี่กำลังจะออกมาอีกตาหนึ่งนี่ก็ตาหนึ่ง นี่ก็ตาหนึ่ง นี่ฮะเนี่ยกำลังจะต่อออกมาตาหนึ่ง นี่ก็ตาหนึ่งหน่อหนึ่งกำลังจะขึ้นพี่น้องเนี่ย นี่ก็หน่อใหญ่ละ นะครับ เขาจะมีหน่ออยู่ทุกๆข้อใบ พี่น้องดูมันเบอรี่นะครับ อันนี้ คือไม้ทุกชนิดจะเป็นแบบนี้นะครับแม้กระทั่งกล้วยคือ หนึ่งใบเนี่ย หนึ่งใบเนี่ยหนึ่งซอกใบเนี่ยเขาจะมีตาเล็กๆขึ้นมา เพื่อที่จะแตกเป็นกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับตานี้เหมือนกันเนี่ย จะแตกเป็นหนึ่งใบคือหนึ่งกิ่ง ทุกซอกใบทุกใบเนี่ยจะ มียอดที่จะแตกใหม่สามารถแตกใหม่ได้กล้วยก็เหมือนกัน หนึ่งใบเนี่ยหมายถึงจะมีหนึ่งตา เพราะฉะนั้นกล้วยเนี่ย หลังจากที่เราตัดเครือไปแล้วเนี่ย พี่น้องขุดหน่อขายไปแล้วเนี่ยครับขุดหน่อให้หมดเลย แล้วเง่านี้อย่าเอาไปไหน ถ้าเป็นไปได้ให้ตัดสูงๆไว้เหมือนผมเคยพูดนะครับตัดสูงๆไว้ปุ๊บแล้วก็เขาจะเน่าเนี่ยเขาจะเน่า กล้วยเนี่ยเขาจะมีความฝาด ของกล้วยเนี่ยจะสามารถรักษาพวก เชื้อราได้นะครับเขาก็จะเน่าแล้วก็เขาจะ ค่อยๆซึมลงไปข้างล่างจะเป็นอาหารให้ลูกๆที่เขากำลังจะเกิดมานะครับเนี่ยเยอะเลย เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าเราจะสังเกตถ้าเราลิดใบออกเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะมีตุ่มเนี่ยฮะจะเป็นตุ่ม อันนี้คือเขาเรียกว่า ตาที่จะขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยจะมีอยู่ทุกก้านพี่น้อง เนี่ยถ้าเราดูดีๆถ้าเราลอกมันจะเห็นหมดเลยครับนี่ กล้วยต้นนี้เนี่ย พี่สาวเขาขอหน่อที่อยู่ในชุดนี้เขาจะไปปลูกนะครับแล้วเขา ก็ลื้อหน่อเนี่ยทิ้งไป พอวันหลังมาผมไปเจอผมก็เลยเอ้าตายแล้วก็เอามาตั้งที่เก่ามันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับเนี่ยมันขึ้นมาอีก เพราะว่ากล้วยเนี่ยในเง่าเขาเนี่ยถ้าเป็นยิ่งเง่าใหญ่นะครับ เขาจะ สะสมอาหารไว้เยอะ ตายยากพี่น้องตายยาก ขอให้มีเถอะถ้าเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเนี่ยถ้าอยากได้กล้วยพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนเนี่ยที่เขา เอาขุดเง่าทิ้งเนี่ย เราไปขอเง่าเข้ามาแล้วมาฝังดินไว้ ฝังตื้นๆแล้วเขาจะขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเนี่ยครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9หน่อพี่น้องเนี่ยเง่าเดียวเนี่ย9หน่อที่กำลังจะขึ้นมาใหม่นะครับ สมมุติว่าพี่น้องทำหน่อขายปล่อยให้มันอ้วนๆอย่างเงี้ยครับขึ้นมาแล้วก็ตัดแล้วโคนจะเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นหน่อละ50 บาทเนี่ย9หน่อนะฮะ เนี่ย ก็ได้เยอะกว่าขายหวีละขายลูกแล้วพี่น้องนี่คือการทำกล้วยเสร็จแล้ว คนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยเขาจะบอกว่ากล้วยทุกชนิดเนี่ยยิ่งเฉพาะเป็นกล้วยหอมนะครับเขาให้ใช้แค่2รุ่นหมายถึงว่าสมมติเราปลูกเนี่ยรุ่นแรกที่เราตัดลูกไปรุ่น2เราก็ปล่อยตัดเคยครั้งหนึ่งเขาจะให้เราเนี่ยเกษตรกรได้รื้อทิ้ง แล้วก็เอาหน่อรุ่นใหม่มาปลูก นั่นหมายถึงว่า ต้นทุนเราก็จะเพิ่มใช่ไหมครับ แทนที่เราจะได้รุ่นเนี่ยปลูกครั้งเดียวเนี่ยกินได้ตลอดชาติ เขากลับบอกให้เราเนี่ยใช้แค่2รุ่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมบอกพี่น้องแล้วว่ากล้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพี่น้องอย่าลื้อทิ้งนะครับอย่าลื้อทิ้งเป็นอันขาดเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่มีเง่าอยู่อย่างเงี้ย1ใบหมายถึงเขาจะมีอยู่1ตา แต่เขาจะเกิดมาจากเง่านะครับกล้วยเนี่ยเขาจะไม่แตกมาจากซอกใบเหมือนพืชชนิดอื่นเขาจะเกิดมาจากเง่าโคนเขาเนี่ยครับเขาเรียกเง่ากล้วยนะฮะ ใบทุกใบมันจะเกิดมาจากเง่าเขาจะซ้อนกันมาตรงนี้ แล้วหนึ่งใบนี่หมายถึงหนึ่งตา ถ้า2ใบก็มี2ตา เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องตัดเครือตัดยอดแล้วเนี่ย พี่น้องอย่าเอาทิ้ง ต้นทั้งหมดที่ลูกมีลูกขึ้นมาทั้งหมดพี่น้องขุดได้ทั้งหมดเลย ขุดทั้งหมดเลยแล้วก็เขาจะแตกมาใหม่โดยธรรมชาติของเขา นี่นะครับคือเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตปลูกครั้งเดียวกินได้ทั้งปีทั้งชาติพี่น้อง ถ้าเราทำหนอนอ้วนเนี่ย ยังไงก็ขายได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะฝากไว้ให้เป็นความรู้นะครับพี่น้องเนาะ ว่ากล้วยเนี่ย ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ถึงชาติหน้าเลย อย่าไปขุดทิ้งอย่าไปโละอย่าไปเปลี่ยนชุดเหมือนที่คนบางคนเขาบอกคนบางกลุ่มเขาบอกเรานะครับ พี่น้องทำแบบนี้นะเราจะมีกล้วยกินทั้งปีทั้งชาติครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมีแค่นี้พี่น้องเพียงแต่อยากจะนำเสนอพี่น้องว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนรุ่นให้เขาไม่ควรที่จะไปโละทิ้งไม่ควรที่จะอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ต้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นนับหนึ่งใหม่เห็นไหมครับทรงสวย อ้วน เพราะว่า เขาได้กิน อาหารจาก ต้นแม่ที่เขาสะสมไว้เนี่ยคือเขาจะสะสมเสบียงกลางไว้เยอะเพื่อที่จะออกหน่อมานะครับหน่อแต่ละ หน่อที่ขึ้นใหม่จะอ้วน เขาจะลักษณะเหมือนไผ่พี่น้องไผ่เนี่ย พอเราปลูกปุ๊บเนี่ยหน่อแรกจะผอม หน่อที่สองขึ้นมาจะอ้วนขึ้นเรื่อยๆหน่อที่สามก็จะอ้วนขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเพราะว่าอาหารที่เขาสะสมเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องอะไรมากมายเพียงแต่พี่น้อง อย่าขุดหลุม ขออย่างเดียวว่าอย่าขุดหลุมลึกๆ50 คูณ 50อะไรนะอย่าทำให้เอามาตั้งไว้เฉยๆหรือไม่ก็ขุดเล็กน้อยๆพอแค่เขาลากจิ้มดินไว้แค่นั้นเอง นะครับ อย่าขุดหลุมแล้วพี่น้องจะได้แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากคงจะฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะเผื่อมีคลิปดีข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่ต้องไปพี่น้องไม่ต้องไป search หากัน เราก็จะส่งคลิปเนี่ยถึงมือพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องลากันนะครับสวัสดีครับ